สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องท้องถิ่นไทยเข้าใจง่าย เวลาเราพูดถึงเงินรายได้ของอบต หลายคนจะนึกถึงแต่งบอุดหนุนจากส่วนกลาง แต่จริงๆ แล้ว อบต ยังมีรายได้ของตัวเองที่เก็บจากในพื้นที่ด้วย เช่น ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ภาษีป้าย ค่าธรรมเนียมต่างๆ แล้วใครล่ะ คือคนที่ทำให้เงินพวกนี้ไหลกลับเข้าท้องถิ่น เพื่อเอามาทำถนน ทำไฟ ซื้อรถขยะ ดูแลชุมชน คำตอบคือ เจ้าพนักงานจัดเก็บรายได้ครับ วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังว่า เจ้าพนักงานจัดเก็บรายได้ในอบตทำอะไรบ้างในแต่ละปี ทำไมตำแหน่งนี้ถึงสำคัญต่อกระเป๋าเงินของท้องถิ่น และประชาชนเกี่ยวอะไรกับงานจัดเก็บรายได้นี้บ้าง หนึ่ง เจ้าพนักงานจัดเก็บรายได้คือใคร ถ้าเปรียบอบตเป็นบ้านของชุมชน รายได้เท่ากับเงินเดือนของบ้านหลังนี้ เจ้าพนักงานจัดเก็บรายได้เท่ากับคนที่คอยเดินเก็บรายได้ถูกต้องตามกฎหมาย เพื่อนำกลับมาดูแลบ้านหลังเดียวกัน เขาไม่ใช่นายธนาคาร แต่เป็นคนที่ดูแลเรื่องภาษีท้องถิ่น ค่าธรรมเนียม ค่าเช่า หรือค่าตอบแทนจากการใช้ทรัพย์สินของอบต และต้องทำทุกอย่างให้เป็นไปตามกฎหมายภาษีท้องถิ่น โปร่งใส ตรวจสอบได้ ไม่เอาเปรียบประชาชน และไม่ปล่อยปละจนรัฐเสียประโยชน์ สอง งานหลักของเจ้าพนักงานจัดเก็บรายได้ โดยภาพรวมงานของเจ้าพนักงานจัดเก็บรายได้ในอบต แบ่งง่ายๆ ได้ สี่ เรื่องใหญ่ ๆ รู้ฐานภาษีในพื้นที่ตัวเองให้ชัด ก่อนจะเก็บรายได้ได้ ต้องรู้ก่อนว่าในพื้นที่มีใครควรเสียอะไรบ้าง เจ้าพนักงานจัดเก็บรายได้จึงต้องสำรวจข้อมูลในพื้นที่ ที่ดิน บ้าน ตึกแถว โรงงาน ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ป้ายโฆษณา ป้ายหน้าร้าน ภาษีป้าย ตลาด ร้านค้า แผงลอย ผู้เช่าที่ดินหรืออาคารของอบต ค่าธรรมเนียม หรือค่าเช่า ทำฐานข้อมูล ลงทะเบียนผู้มีหน้าที่เสียภาษี บันทึกขนาดที่ดิน ขนาดป้าย ประเภทการใช้ประโยชน์ เป็นต้น ตรงนี้คือต้นน้ำของรายได้ทั้งหมด ถ้าสำรวจไม่ครบ อบต ก็สูญเสียรายได้โดยไม่รู้ตัว คำนวณออกหนังสือและแจ้งให้ผู้เสียภาษีทราบ งานสำคัญตรงนี้ เช่น คำนวณภาษีตามอัตราที่กฎหมายกำหนด ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ใช้มูลค่าและการใช้ประโยชน์เป็นฐาน ภาษีป้าย ใช้ขนาดตัวอักษร เนื้อหาบนป้าย จัดทำแบบประเมินหรือหนังสือแจ้งประเมินภาษี ส่งให้เจ้าของทรัพย์สิน ชี้แจงให้ประชาชนเข้าใจว่าทำไมถึงต้องจ่ายเท่านี้ คิดจากอะไร จ่ายภายในวันไหน ไม่จ่ายจะเกิดอะไรขึ้น เจ้าพนักงานจัดเก็บรายได้ที่ดีจะไม่ใช่แค่ออกใบให้จ่าย แต่ต้องอธิบายให้ประชาชนเข้าใจง่ายที่สุดด้วย รับชำระหรือผ่อนชำระและลงบัญชีให้เรียบร้อย พอถึงฤดูเสียภาษี งานก็จะหนักขึ้น เจ้าพนักงานจัดเก็บรายได้ต้องรับชำระภาษีหรือค่าธรรมเนียม ที่เคาน์เตอร์อบต บางแห่งอาจมีการออกบริการเคลื่อนที่ในหมู่บ้าน บันทึกการชำระ ออกใบเสร็จรับเงินให้ถูกต้อง ลงระบบรายได้ให้ตรงกับผู้จ่ายและประเภทภาษี กรณีผู้เสียภาษีเดือดร้อน ให้ข้อมูลเรื่องการผ่อนชำระ หรือขอผ่อนผันตามระเบียบ ทั้งหมดนี้ต้องทำร่วมกับฝ่ายการเงินการคลัง เพื่อให้เงินเข้าถูกบัญชี ถูกประเภทรายได้ ตัวเลขในเอกสารภาษีตรงกับเงินในคลังอบต ติดตาม ทวงถาม และดำเนินการเมื่อไม่จ่าย งานส่วนนี้เป็นงานที่ไม่สนุกแต่จำเป็นมาก ส่งหนังสือเตือนกรณีไม่มาชำระภายในกำหนด คิดเบี้ยปรับ เงินเพิ่มตามที่กฎหมายภาษีกำหนด กรณีดื้อดึงไม่จ่ายจริง ๆ ประสานฝ่ายนิติกรหรือกฎหมายดำเนินการตามขั้นตอน เช่น อายัด หรือยึดทรัพย์ กรณีภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง เป้าหมายไม่ใช่กลั่นแกล้งประชาชน แต่คือการทำให้กฎหมายมีผลจริง เพราะถ้าทุกคนไม่จ่ายก็ได้ รายได้ของท้องถิ่นจะหายไปหมด สรุปแล้ว เจ้าพนักงานจัดเก็บรายได้ในอบต เป็นคนดูแลรายได้ของท้องถิ่นจากภาษีและค่าธรรมเนียม ทำทั้งงานสำรวจฐานภาษี คำนวณ ออกใบประเมิน รับชำระ ติดตามทวงถาม ต้องแม่นกฎหมายภาษีท้องถิ่น เอกสารการเงิน และการสื่อสารกับประชาชน ทำงานอยู่แนวหน้าระหว่างกฎหมาย รายได้ท้องถิ่น และความรู้สึกของชาวบ้าน ถ้าท้องถิ่นไหนมีเจ้าพนักงานจัดเก็บรายได้ที่ซื่อสัตย์ใส่ใจประชาชน และทำงานตามกฎหมายอย่างจริงจัง ที่นั่นก็มักจะมีรายได้ท้องถิ่นที่มั่นคง และมีทุนไปพัฒนาชุมชนได้อย่างต่อเนื่องครับ